นางตานีที่รัก ผีต้นกล้วยต้นนี้เป็นของคุณนะ นางตานีที่รักจะมาหาเราภายใน ยี่สิบ นาทีข้างหน้า งั้นเราลองไปดูกันเลยดีกว่า
กินกล้วยแน่
โอ้โห หลอกให้รักหลอกให้หลง
กูแล้วมึงว่าจะมาเป็นตัวหรือมาเป็นต้นวะ
เอาก็ต้องมาเป็นคนดิ
ใช่หยองเป็นผีนะ
เออเมียกูว่าเอาเฮ้ยนางตานีเอาเลยครับผมมีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน dark web วันนี้เตเบิร์มเจอเว็บไซต์หนุนเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อนางตานีที่รักได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่านางตานีที่รักที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองนัดเจอนางตานีที่รักจากเว็บไซต์นี้กันนะครับ และก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้นไปนัดเจอนางตานีกันได้เลย เฮ้ยเตย ตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ dark web เว้ย และนี่คือสวยสยอง
กูสวยสยองเลยเหรอวะ
อาจจะเป็นพวกผีผู้หญิงอะไรอย่างนี้ป่ะ
เออกูว่าน่ากลัวมากแน่เลย
งั้นเราไปอ่านคำอธิบายเพิ่มเติมหน่อยละกัน ผีสาวสุดสวยมาพร้อมความสยองสุดหลอน
อุ้ยความสยองสุดหลอนเลยเหรอวะ
ผีผู้หญิงเขาว่าน่ากลัวด้วยเตย
ก็ใช่ไง
งั้นลองไปดูแล้วมีผีตัวไหนบ้างอ่ะ ตัวแรกเนี่ยแม่นาคพระโขนง
อุ้ยอันนี้ผีเก็บมะนาว
เออผีแบบมือยาว
ก็ใช่ไง
ผีตายทั้งกลม
อุ้ยนี่หลอนจัด
อันที่สองเนี่ย นางตานีที่รัก
ผีกล้วย
หลอกให้รักหลอกให้หลง
อืมกล้วยน่ากลัว
เออแล้วกูยังไม่มีแฟนด้วย
เหรอ
อันที่สามเนี่ย ผีนางลำชดาสยอง
อุ้ยชฎาสยองอันนี้บีบคอบีบคอ
บีบคอนางลำลำตอนกลางคืนโคตรน่ากลัว
ก็ใช่ไง
อันที่สี่เนี่ย อาถรรพ์เสาตะเคียน
อุ้ยอันนี้ก็ผีต้นไม้
ผีต้นไม้ที่สิงสถิตอยู่
เออน่ากลัวนี่เขาว่าดุ
โอ้โหอันนี้ก็หลอนมีแต่ผีผู้หญิงทั้งนั้นเลยอ่ะ อันที่ห้าเนี่ย ปอบแม่ใหญ่แดง
อุ้ยอันนี้ผีคนแก่
เฮ้ยอันนี้เริ่มแก่แล้วอันนี้เริ่มแก่แล้วอู้แต่ก็เป็นผู้หญิงอยู่
ผีแก่ เออก็น่ากลัว
ปอบกินตับไตไส้พุง ส่วนผีตัวสุดท้ายเนี่ย ผีพายบึงมรณะ
อุ้ยอันนี้ก็น่ากลัวผีน้ำ
อยู่ในน้ำ
เออ
คนไปเล่นน้ำนี่ดึงเลย
ก็ใช่ไง
ดึงจมน้ำเลย แล้วมึงสนใจผีตัวไหน
เมื่อกี้มึงบอกว่ายังไม่มีแฟนใช่ไหม
ใช่แล้ว
เอานางตานีที่รักเลยไง
สวยป่ะนางตานีอ่ะ
ก็สวยดีเขาบอกว่าสวยกันนะ
เออ หลอกให้รักหลอกให้หลงเลย
เออเอามาเป็นแฟนมึงไง
งั้นก็เอาเลยแล้วกัน นางตานีที่รัก ผีต้นกล้วยต้นนี้เป็นของคุณนะ
อุ้ยเป็นของมึงไอ้น้องให้มึงเลยไง
โอ้โหเตย มึงดูดินางตานีสาวสวยอย่างเงี้ย โอ้โหเจอตัวจริงนี่ต้องรักต้องหลงแน่เลยว่ะ
เซ็กซี่อ่ะ ก็ใช่ไงจัดเลย
งั้นก็ไปนัดเจอน้องตานีเลยละกัน คุณผู้ชมขาเมื่อกี้พวกเราก็ได้ติดต่อไปทางอีเมล และได้ทำการนัดเจอนางตานีที่รักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่า นางตานีที่รักจะมาหาเราภายใน ยี่สิบ นาทีข้างหน้า งั้นเราลองไปดูกันเลยดีกว่า
กินกล้วยแน่
โอ้โห หลอกให้รักหลอกให้หลง จ๋า น้องตานี
เฮ้ยน้องมึงเป็นอะไรของมึงวะ
เอาก็คิดถึงน้องตานีดิ
ใครวะน้องตานีอ่ะ
ตานีเมียกูไงเตย
ฮะใช่เหรอแล้วตอนนี้มายังอ่ะ
เออ เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บนึง เฮ้ยเตย dark web บอกว่านางตานีอ่ะอยู่ข้างล่างเลยเว้ย
ใช่เหรออีกก็ลงไปเลยดิ
ลองไปดูดิ มึงว่านางตานีจะสวยป่ะ
ไม่รู้แล้วมึงว่าจะมาเป็นตัวหรือมาเป็นต้นวะ
เอาก็ต้องมาเป็นคนดิ
ใช่เหรอเป็นผีนะ
เออเมียกูว่าเอาเฮ้ยนางตานี
เฮ้ยไหนตานีวะกูเห็นแต่ต้นกล้วย
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ยไหนวะ
นี่ไม่ใช่นางตานีเหรอ
ไหนอะตานีมึงอะกูไม่เห็นเลย
เอ้า นั่นไหนนางตานีไว้เตย
เออก็น่าดีวะกูเห็นแต่ต้นกล้วย
เออ เฮ้ย
อะไรวะ
มึงอยากได้เมียมากใช่ไหม
ครับ
กูอาจารย์ป้งแห่งเมืองลับแล
เฮ้ยรับเล่เลยว่ะ
โป้งว่ะ
กูมีวายมึงหนึ่งต้นมึงสนใจไหม
เออ
วิ
เฮ้ย
วิมีว่างด้วยเตยยังไง
เออก้าวดีเนาะ
สนใจครับแล้วผมต้องทำไงอาจารย์
งั้นมึงเข้ามารับพรกู
โอ้ได้ครับอาจารย์โอ้
เออ
ยกูจะได้เมียแล้วเตยกูจะได้เมียแล้ว
เออ
เออนางตานีสวยมากแน่เลยเตย
ดีดีดี อะไรวะ
อาจารย์อาจารย์
ฉ่ำชุ่ม
กูมีของดีมาให้รักมากใส่มาก
เฮ้ย เฮ้ย
รักน้อยใส่น้อย
ได้ครับอาจารย์
อ่า เฮ้ย
ใส่ต้นกล้วยเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
โอเคครับ
เฮ้ยใส่เลยเนาะมึงรักมากรักน้อยใส่ตามกำลังเฮ้ยเอ้ย
ไอ้เตยนางตานีของพี่
เออ เออ
นางตานี
เฮ้ย
นางตานีโต
แล้วไหนวะไอ้น็อตไม่เห็นมีเลย
โตไวๆนะนางตานีใส่ไปหมดเลยเตยกูชอบนางตานี
โอ้โหมึงสั่งขนาดเนี้ย กูว่ามึงรักมากแน่เลยว่ะไอ้น็อต
เฮ้ย แต่ไม่เห็นนางตานีเลยไอ้เตย
ก็ได้ดิวะ
เออ
แม่งโกงปะวะหลอกปะวะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ตรงไหน
เฮ้ย
เฮ้ยเตย
การลบหลู่กูเหรอ
มึงกล้าลบหลู่อาจารย์โป้งแห่งมึงรับแลไอ้เตย ไอ้เตย
แม่งทนไม่ไหวแล้ว
ไอ้เตยมึงลบหลู่อาจารย์โป้งเหรอไอ้เตย ไอ้เตยมึงลบหลู่ ไอ้เตย ไอ้เตยอาจารย์โป้งแห่งมึงรับแลนะ
อ้าวอาจารย์เหรอ
ไอ้เตย ไอ้เตยเดี๋ยวเจ๊
แก กูขังว่าอาจารย์นะดูดิ
เฮ้ยเตย
เห็นไหม
เฮ้ยอาจารย์โป้งแห่งมึงรับแล
อาจารย์หนีแล้วกูบอกมึงแล้วมันหลอกมันไม่มีจริงหรอก
เฮ้ย
ไหนวะหน้าอาจารย์หนี
เอาอย่างนี้กูก็ไม่ได้เมียดิวะ
ก็ไม่มีไงไปเลยมึงกลับไปเลยมึงออกไปเลย มึงรีบไปเลยนะมึงรีบไปเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้เตย มึงทำอาจารย์โป้ง
มึงรีบไปเลย
ไอ้เตย
เราต้นกล้วยไปเลยนะไปเลยนะ
ไอ้เตยไปไปไปเดี๋ยวอาจารย์โป้งเล่นของใส่มึงหรอก
แม่ง ก่อน ก่อนหลายรอบแล้ว
พี่นัทไม่เห็นตานี้ได้ยังไง ตานีออกจะสวยขนาดนี้เซ็กซี่ แต่อีนั่น มันกล้าถีบกูเต็มเต็มตีน มันคงไม่เห็นพลังกล้วยสุดเหวี่ยงของกูแล้ว จะเหวี่ยงให้ พี่น็อตต้องเป็นผัวกูให้ได้ผัวกูผัวกูเท่านั้น
พี่น็อตค่ะ ตานีมาแล้วค่ะ สวยเซ็กซี่แล้วพี่น็อตหน้าประตูนะคะ พี่น็อต เอ้ยเอ้ยพี่น็อตค่ะ
เฮ้ยเตย มึงได้ยินเสียงนางตานีเรียกกูป่ะ น่าจะเป็นของจริงแล้วไอ้เตย เอ้าเฮ้ย เฮ้ยจ๋าน้องตานี จ๋าน้องตานีของพี่ อุ้ยมาแล้วตานีจะสวยแค่ไหนวะโอ้ อุ้ยน้องตาน้องตานี
คิดถึงพี่น็อตจังเลยค่ะ
เฮ้ย
พร้อมยังคะทำความรู้จักกัน
อีตานีนี่มึงไม่ตรงปกนี่หว่า
ก็ดูพี่น็อตสิเนี่ยอีปุ๋ยสีเขียวเนี่ยดูตัวตาดีสิตอนแรกตาดีสวยอย่างกับออร่าดูพี่น็อตทำแบบนี้สิ
ฮะ มึงไม่ตรงปกนี่อีตานี
ตาดีพอเป็นเมียพี่น็อตแล้วค่ะ
เฮ้ยอีตานีมึงออกไป
อย่า มึงต้องเป็นผัวกู เป็นพวกเดียวกันก็ไม่บอกมึงนะ ตาดีรับไม่ได้นะมึงต้องเป็นพวกเดียวกับกู
เฮ้ย ไอ้น็อตหายไปไหนวะ ไอ้น็อต เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันลงไปหานางตานีอะ ไอ้น็อต ไอ้น็อต เฮ้ย ไอ้น็อต ทำไมมันเงียบเลยวะ เฮ้ย เฮ้ยนั่นอะไรวะนั่นอะ เฮ้ยทำไมนางตานีมีสองคน
อร่อยไหม กล้วยตัวผู้
ฮะ
อืม
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย นั่นมันไอ้น็อตปะวะ
นี่ไง
อะไรวะ
อีชนีนี่ที่มันกล้าถีบแม่
เฮ้ย
จัดการมาเลยลูก
ได้แม่
เฮ้ย อะไรวะ
นี่แน่
อ้ายา อ้ายา อ้ายา
เอาอะไรให้ครับ เอาไปทำไม เอากล้วยมา อย่ายอมมันลูก อย่ายอมมัน เอาเอาเอา
แม่จัดการ